ทุกคนบอกว่าเขาเนี่ยเป็นพระเอกที่แบบโหดเหี้ยมดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> เขาเป็นคนที่เกรงใจภรรยาเป็นอันดับหนึ่งกลัวเมียรักเมียรักแบบไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
สุดๆรักเข้ากระดูกดำเลยอะยืนหนึ่งในใต้หล้า
เสือก็พร้อมจะขย่ำเหยื่อทุกวันชีวิตมีแค่เรื่องรบกับเรื่องรักเท่านั้นสำหรับท่านโห่
ใช
Character Story.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Character Story กันอีกครั้งนะคะ วันนี้หลินกับกายเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆนักอ่าน มาทำความรู้จักกับตัวละครที่น่าสนใจจากหนังสือในเครือสำนักพิมพ์แจ่มใสของเรากันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมน้องกาย
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ตัวละครที่เราเลือกมานะคะ ก็
อืม
สุดฮอตสุดปัง
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าอลังการ เป็นหนุ่มฮอตที่ขึ้นแท่นแบบว่าหลัวแห่งชาติมาตลอดหลายปีเหมือนกัน
มาก
แต่ว่าเป็นหลัวแห่งชาติจากวงการแม่ทัพ
ใช่ค่ะ อ
ก็คือเป็นหนุ่มจีนโบราณค่ะคนนี้ใช่ไหม
ื ม โอ้โหใช่ค่ะ
ซึ่งเขาไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เขาก็คือท่านโหเว่ยเซ่านั่นเอง
แบบไม่มีใครไม่รู้จักเขาถ้าแบบว่าในวงการไหมแบบว่านิยายจีนอะเนาะ
หาคนล้มแชมป์ยากนะคนนี้ เพราะว่ายืนหนึ่งมากใครๆก็แบบอยากมีท่านโหเป็นของตัวเอง
มากๆใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวเว่ยเซ่าเนี่ยก็คือมาจากนิยายเรื่องปรปักษ์จำนนนิยายฮอตขายดี
ใช
ตลอดกาลของมากกว่ารักอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
่ ใช่ค่ะพี่หลิน
ค่ะแล้วก็ตัวนิยายเรื่องนี้ก็ฮอตปังจนถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปสร้างเป็นซีรีส์แล้วด้วย
ใช่แบบอืม
หนุ่มที่จะมา รับบทเว่ยเซ่าก็เป็นตัวท็อป
ตัวท็อปของวงการแบบซีรีส์จีนเลย
ใช่ก็คือหลิวอวี่หนิงนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือตอนเห็นหน้าก็ถูกต้อง
ถูกต้อง
เป๊ะติ๊กถูก
หุ่นทุกอย่างอืม
ตรงตามที่บรรยายกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ตอนเห็นกรี๊ดไหม
กรีดมาก
อยากดูเลยอ่ะแบบ
หูย อยากเห็น
แล้วก็ ใช่แล้วก็ดูแบบว่าดูเป็นท่านโหที่ ถูกต้อง 100% แล้วก็ นางเอกก็น่ารัก
น่ารักแบบว่าน่าทะนุถนอมอะเนาะ
จนแบบ สมมงทุกอย่างถูกต้องไปหมดนะคะ ซึ่งตัวของ เว่ยเซ่าเนี่ยตั้งแต่ในนิยายและถามว่าทำไมเขาถึงฮอตเขาถึงดังได้ขนาดนี้ คือเขาอ่ะมีแบบ จะเรียกว่าอะไรสโลแกนไหมที่แบบทุก่คนพูดถึงเขากัน
ใช
ก็คือทุกคนบอกว่าเขาเนี่ยเป็นพระเอกที่แบบโหดเหี้ยมดุดันไม่เกรงใจใคร ตอนนั้นแบบตอนที่ดังอ่ะวลีฮิตดุดันไม่เกรงใจใครก็กำลังมา
ก็นึกถึงคนนี้เลย
หน้าเขาลอยมาเลยอ่ะแต่ว่าอีกหนึ่ง สิ่งที่ทำให้เขาอ่ะยืนหนึ่งในใจนักอ่านสาวๆมากมายก็คือเขาเป็นคนที่เกรงใจภรรยาเป็นอันดับหนึ่ง
สุ ดๆสุด
กลัวเมียรักเมียรักแบบ ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะคือต้องมีเมียเท่านั้น
ๆใช่แบบ
ใช่ไหม
ไกลรู้สึกว่าเหมือนรักเข้ากระดูกดำเลยอะยืนหนึ่งในใต้ล่า
จริงเขาเบอร์นั้นไปเลยนะ
ใช่พี่ลิน
แล้วก็การที่เขาจะเป็นอันดับหนึ่งในใต้ล่าเนี่ยแน่นอนว่าเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วคนนี้เขาเป็นแบบทายาทหนึ่งเดียว ของตระกูลเว่ย
อืม
นะคะแล้วก็เป็น แม่ทัพใหญ่ที่ครองดินแดนโยโจ ตัวรูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยก็ต้องไม่ธรรมดา
ใช่ต้องแบบว่าหูยเห็นเราต้องอื้อเนี่ยแหละหลัวแห่งชาติ
ใช่ไหมคะ เราอาจจะเคยเห็นมาแล้วว่าอ่ะโอเคถ้าออกมาเป็นแบบคนจริงๆอ่ะท่านโหจะหน้าตาเป็นแบบไหนก็คือแบบหลิวอวี่หนิงแต่ถามว่าในหนังสือเขาบรรยายไว้ว่ายังไงมาดูกันในหนังสือเขาบรรยายว่าคนคนนี้เป็นเหมือนแบบว่าชายหนุ่มรูปงามดูองอาจ
ใช่ค่ะ อื
ก็แบบ
ม
เคร่งขรึมน่าเกรงขามเนาะ
เนาะแม่ทัพว่า
มีกลิ่นอายของความสุขุมน่าเกรงขามซึ่ง
อื ม
ก็สมมงแม่ทัพใหญ่
ใช่ค่ะ แม่ทัพใหญ่
นะคะแล้วก็มีคิ้วดกดำที่คมดุจกระบี่
โอ้โห
ตอนอ่านนี่คือต่อให้เราแบบไปเข้าลานแว็กคิ้วอะกาย
ก็ไม่เท่าเขา
ก็สู้ไม่ไหวอะคือคมกริบ
มันคมกริบ
<laughs> นะคะ อีกอันนึงที่ต้องบอกว่าบรรยายมาแล้วแบบโหเวอร์มากอะคือแววตาอึมครึมประดุจความมืดมิดในส่วนลึกที่สุดของรัตติกาล
<laughs> โอ้โห
รัตติกาลคือยามค่ำคืนอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่านี่คือแววตาที่แบบ มืดเท่าส่วนลึกที่สุดของรัตติกาลอ่ะมันดำขลับดำ
ที่สุด มองตาแล้วจะรู้สึกยังไงเนาะ
ใช่มันน่าจะแบบหลงไหลนะ
ใช
มัน่ดูมีความลึกลับมีความน่าหลงไหลน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยก็ยืนหนึ่งไปเลยเรื่องความหน้าตาดีของแม่ทัพคนนี้นะคะ
น่าค้นหา อืม
ส่วนเรื่องประวัติของเขา มันในเรื่องเนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ ตอนเขาอายุ12คือตัวเว่ยเซ่าอ่ะเขาสูญเสียพ่อกับพี่ชายไปในสนามรบค่ะซึ่งตัวต้นเรื่องต้นเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากการที่เขาไปออกรบแล้วเหมือนนัดแนะกับตระกูลของนางเอกก็คือปู่ของนางเอกที่บอกว่าเดี๋ยวจะส่งทัพอ่ะออกไปรบพร้อมกันแต่ปรากฏว่าพอถึง
อื ม
วันเวลาที่ต้องออกไปรบจริงอ่ะปู่ของนางเอกเขาเหมือนดูสถานการณ์แล้วประเมินแล้ว
อ่าเขาถอยแน่เลยใช่ไหม
สู้ไม่ไหวถอยดีกว่าไปตั้งหลักไปดูท่าทีก่อนแต่
อืมหักหลังกันเลยอะเนี่ย
เหมือนเทอ่ะ
ใช่
ก็กลายเป็นว่าการเทครั้งนั้นอ่ะตัวพ่อกับพี่ชายของเว่ยเซ่าอ่ะต้องไปออกรบเองแล้วก็ไปอยู่ตกอยู่ใน
วงล้อม
วงล้อมของข้าศึกแล้วก็
อ
เสียชีวิตื
ม
ในการรบครั้งนั้นมันก็เลยกลายเป็นความแค้นความบาดหมางของสองตระกูลใหญ่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
อ๋อ
มองหน้ากันไม่ติดเลย
เพราะว่าหุยทำกับ
ทำกันได้ลงอ่ะ
ครอบครัวเขาขนาดนี้เนาะ
เทจนแบบว่าเขาสูญเสียแบบคนสำคัญในชีวิตไปเลยค่
ใช
วามแค้นก็เลยติด ตึงใจของพระเอกอ่ะจนเขาเติบโตขึ้น
อืม
จนกระทั่งเขาอายุได้18อ่ะตอนเนี้ยเป็นหนุ่มและเป็นหนุ่มฮอตเป็นแม่ทัพใหญ่และก็กลายเป็นว่า
อืมเริ่มเป็นหนุ่มเริ่มเป็นหนุ่ม
ถูกขนานนามว่าเป็นจอมอหังการน้อย
โอ้ยฉายาแบบคือมีความน่ารักแต่ก็เก่ง
ก็คือ ใช่ก็คือเหมือนแบบก็ยังเด็กอยู่แม้อายุ18แต่ว่าเป็นจอมอหังการอะไรเงี้ยคือเก่งกาจมากก็เรียกได้ว่าลบก็ต้องชนะจนมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเขานำทัพออกไปไล่ล่าข้าศึกด้วยตัวเองแล้วก็ไปเหมือนปิดชีพหัวหน้ากบฏที่เคยฆ่าพ่อกับืพี่ชายของตัวเองได้
ใช่ อ ม แค่นี้ต้องชำระ
ใช่อ้าวต้องชำระจริงๆนะเพราะว่าครั้งนั้นอ่ะมันยืนยันเรื่องความโหดเหี้ยมของเขาได้อีก step หนึ่งเลยนะเพราะว่าสิ่งที่หัวหน้ากบฏ
โดนเหรอคะอืม
โดนเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าโดนลงมีดจนครบ1,000 ครั้ง
โอ้โห
แล้วก็สับเนื้อให้เละแล้วก็เอาไปเทให้ปลากินอ่ะ
โหดมาก
เยี่ยมมากจริงๆคือขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมเป็นที่สุดเลยอ่ะน่ากลัวมากแต่ว่าพอ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปอ่ะเอาก่อนที่จะถึง turning point แล้วกันจะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งคือปู่ของนางเอกอ่ะที่เคยเทพ่อเทพี่ชายเขาอ่ะ
อืมตัวต้นเรื่อง
ตัวต้นเรื่องป่วยแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด ซึ่งพอพระเอกได้ข่าวเว่ยเซ่าเขาได้ข่าวแล้วว่าปู่นางเอกเสียชีวิตเขาบอกว่า โจรเฒ่าหัวงอก ตายไปก็สมควร
ปากแซบนะคะเนี่ย
ปากแซบนะอ่ะเป็นคนปากแซบ่แล้วก็ยืนยันได้ว่าความแค้นอ่ะก็ยังอยู่ในใจเขามาตลอดไม่หายไปไหนเลยตลอดแบบ6
ใช ใช่
ปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
มองหน้าก็ไม่ติดเลยแบบไม่เอาจากที่เคยแบบเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันอะเนาะก็เหมือนแบบเกลียด
เคยรักกันใช่ก็พอหลังจากนั้นถามอ่ะแล้วมาเป็นพระนางกันได้ยังไงในเมื่อความแค้นของสองตระกูลมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นคือ พอผ่านไปอ่ะมันจะมีเหตุการณ์ให้สองคนเนี้ย เขาจะต้องแต่งงานกันด้วยผลประโยชน์ทางการเมือง
ใช
คือมีความต้องการที่จะรวมดินแดนเป็นหนึ่ง
่
พระนางก็เลยต้องมาแต่งงานกันแต่ว่าความแค้นมันยังไม่หมดอ่ะ แต่ในจุดนั้นอ่ะมันจะกลายเป็น turning point ใหญ่ของพระเอก
อ
ที่จะทำให้คนที่แบบว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะคะโหดเหี้ยมเป็นที่สุดอ่ะกลายมาเป็นคนที่แบบคลั่งรักได้เพราะว่านางเอกอ่ะต้องยอมรับนะว่าเขาแบบน่ารักน่าทนุถนอมแบบ
ืม อ่า เธอขาเนาะคนสวยขา
คนสวยขา แล้วมันก็ต้องอ่ะละลายใจกันได้บ้างแหละ
อื ม
คือเดี๋ยวเว่ยเซ่าอ่ะจะกลายเป็นพระเอกที่คลั่งรักระดับ10ระดับร้อยระดับล้านค่อยๆพัฒนาไปจนถึงแบบตำนานเลยนะคะซึ่งในตอนแรกที่เขาแต่งงานกันอ่ะเขาก็ยังไม่ได้รักกันใช่ปะมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์แต่ว่าในคืนวันเข้าหอ
แบบเป็นตำนาน ใช่
จะต้องไป อ่ะนอนอยู่เตียงเดียวกันแล้วยังไงล่ะคนไม่ได้รักกันแล้วยังมีความแค้นอยู่
อืม ก็เชิด
เชิดจ้ะนอนหันหลังให้กันไปเลยการแตะเนื้อต้องตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงไม่มีเลยแต่ว่าด้วยกฎแห่งแรงดึงดูดหรืออะไรใดๆเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆแบบขยับขยับ
ไม่มี ขยับเนาะ
อ่ะไปใกล้กันขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้นแต่จุดสำคัญที่ทำให้เขาสองคนอะได้แบบมาแนบชิดมาใกล้ชิดกันจริงๆอะคือชีแม่
อืม
ชีแม่ของเว่ยเซ่าหรือว่าแม่ผัวของนางเอก ชีแม่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในระดับตำนานแม่ผัวร้าย
ตัวท็อปตัวท็อป
ตัวท็อปแม่ผัวร้ายคือไม่หลุด top three อ่ะบอกได้เลยนะคะนักอ่านอ่านแล้วแบบ
อืม
ก็สักทีได้ไหมเปลือกทุเรียนต้องมาเอาไปสักเข่งอะไรอย่างนี้เลย
อืม ใช่ ถือแบบตอนอ่านเลย
ใช่ซึ่งเรื่องชีแม่ผัวเนี่ยถ้าเล่าคือ
<laughs> ยาวค่ะพี่หลิน
เทปนี้ไม่มีจบอ่ะเดี๋
ใช่
ยวเราติดไว้ก่อนวันหลังเดี๋ยวเราน่าจะได้มาเมาเรื่องแบบ ตำนานชีแม่ผัวร้ายกันบ้างอะไรอย่างนี้ให้แซบให้มันแต่ว่าในส่วนของเรื่องเนี้ยก็คือตัวชีแม่ผัวที่เป็นตัวต้นเรื่องอ่ะคือนางวางแผน
แซบแน่นอน อ
อยากจะยัดเยียดหลานสาวของตัวเองให้ไปเป็นชายารองของลูกชาย
ืม
ก็คือเอาไปเลยจ้ะลูกแม่ชอบคนนี้หลานสาวแม่
อยากให้เป็นเมียอีกคนนึง
จะเอาให้ได้แต่ว่าไม่แต่งเองอะ คือชอบนักไม่แต่งเองอะแม่อย่างเงี้ย
<laughs> จริง
เนาะตอนเราอ่านนะแบบชอบนักก็ไปคบเอง
เออใช่
ใช่ไหมแต่ว่าเว่ยเซ่านางก็แบบ ไม่แม่ ไม่ได้ชอบข้าไม่ได้ชอบข้าคิดกับนางแบบพี่น้องแต่แม่ชีแม่ผัวก็คือแบบว่า
อืมเห็นเป็นแบบอืม ไม่ยอม
ไม่ยอมชีแม่ก็ ไม่ได้จะเอาให้ได้ก็เลยวางแผน วางยาปลุกกำหนัด
อืม
ห
วิธีสุดท้ายแล้วมั้ง
วังจะให้แบบลูกชายกับหลานสาวเนี่ยตกล่องป่องชิ้นกันแต่ว่าพระเอกเขารู้ทันไง
อืมฉลาดอะเนาะ
เว่ยเซ่านางก็เลยแบบว่าวิ่งหนีกลับห้อง
นี่
ร้อนรุ่มแหละรู้แล้วว่าโดนวางยาวิ่งหนีกลับห้องไปแล้วทำไงความร้อนรุ่มมันยังอยู่ในร่างกายก็เลยไปขอร้องภรรยาตัวเองให้ช่วย
วิ อุ๊ยอุ๊ย
เธอจ๋าช่วยฉันหน่อย
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะพี่หลิน
นางก็เลยตกเป็นของกันและกันในคืนแรก
อืมนับเป็นคืนแรก
เมื่อเป็นนับเป็นคืนแรกของกันและกันประมาณนั้น
อืม
พอหลังจากนั้นแหละ เสือก็พร้อมจะขย่ำเหยื่อทุกวัน
อื้อหือ
คือมันเหมือนไปปลดล็อกความหิวโหยอะในตัวของเว่ยเซ่า
ใช่
นั่นแหละพี่ว่าจุดนั่นแหละที่เริ่มทำให้แบบการมีใจให้กันมันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว
เริ่มติดใจหรือเปล่า
มันคือการเริ่มติดใจใช่หลังจากนั้นเป็นยังไงกายเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> หลังจากนั้นนะก็เหมือนแบบคือด้วยลุคเขาอะเนาะเป็นแบบว่าหุยดูองอาจอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างเช่นเดินเข้ามาในห้องนะนางเอกก็จะเห็นว่าเอ้ยเขาแบบว่าเออคนแอคคูลดูเท่แต่ปรากฏว่าแบบเหมือนพอไปลบหรือไปที่ไหนมาคงเหนื่อยก็แบบอาบน้ำพออาบน้ำปุ๊บอะทำยังไงอยู่ดีก็เหมือนเขาคิดอะไรก็ไม่รู้เขาก็เลยแบบว่าตะโกนเรียกเมียค่ะว่าเอ้ยเธอมาถูหลังให้ฉันหน่อยสิ
อืม อืม
อันนี้คือวางแผนหรือเปล่าเหลี่ยม
เหลี่ยมนะนั่งเหลี่ยมนะเอาจริง
เหลี่ยมเออแบบว่าเอ้ยคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่สุดท้ายเนี่ยนางเอกก็แบบว่าโอเคยอมก็ได้ก็แบบว่าเหมือนเออเออโอเคตามนั้นแล้วพอแบบพอเขาเข้าไปถูหลังให้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นพี่ถึงคิดว่าจบที่ไหนอะ
อืม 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 เตียงไงจ๊ะในห้องมันจะมีอะไรนอกจากเตียง
ใช่ ใช่แบบว่าหูยเขาแบบวางแผนทุกอย่างหรือว่าอย่างตอนแรกที่มีคืนแรกใช่ไหมเพราะว่าเขาถูกวางยาเขาก็เลยคิดว่าแบบเรายังแต่งงานกันมาก็นานแล้วยังไม่เคยได้ใช้ชีวิตในแบบว่าสามีภรรยากันจริงๆเลย
อืม อืม
อ่ะมีครั้งแรกแล้วครั้งที่สองก็ต้องคืนเนี้ยแหละเธอต้องเสร็จฉันแน่นอน
อืม อืมก็คือแบบว่าหมกมุ่นแล้วอะท่านโหเข้าขั้นหมกมุ่นแล้วนะจุดนั้น
ใช่ เหมือนคิดแต่คืนนั้นตลอดเวลา
<laughs> แต่ว่ามันต้องแซ่บมากนะมันถึงทำให้แบบท่านโหติด่ใจแบบโอ้โหทุกวินาทีอะ
ติดใจอยู ใช่เหมือนพักจากเรื่องลบอะก็นึกถึงเรื่องนี้เลย
ก็นึกเรื่องนี้เลย ได้แค่เรื่องนี้แล้วอะชีวิตไม่เอาอะไรแล้วอะ
ใช่ไม่เอาอะไรแล้วแบบว่าอยากกลับบ้านมาหาเมีย feel นั้นเลยอ่ะ
อืม
เหมือนแบบว่าอยากแบบว่าอยู่ใกล้ๆเธอขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือบอกเลยว่าถ้าคนชอบ
อืม
NC อ่ะเรื่องเนี้ยก็คือถูกใจแน่นอนใช่ช่ำ
ฉ่ำ เรียกว่าฉ่ำ
ความหื่นแบบ คือใช้คำว่าเต็มสิบเต็มสิบไม่พออะต้องแบบว่า100เต็ม10อย่างเงี้ยพี่หลิน
เอาไปเลย100 ล้าน
ใช่เอาไปเลย100 ล้านแบบว่าความหื่นของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านอกจากความหื่นอะเขาก็มีความแบบน่ารักอยู่นะ
อืมอืม
ก็แบบว่ามี moment แบบจุงจิงต่อให้เป็นท่านแม่ทัพที่แบบว่ายิ่งใหญ่แค่ไหน
อืม อืม
ก็เหมือนแบบอย่างเช่นเขาก็เหมือน feel อยากให้เมียขาประทับใจ ก็แบบไปแอบถามคนอื่นมาว่าเอ้ยถ้าอยากหาของขวัญแบบว่าให้แบบสาวสักอันนึงเนี่ยจะเป็นอะไรดี
อืม อืม อืมอืม
คนเขาก็แนะนำว่าเออแบบด้วยความที่ภรรยาแบบน่ารักเนาะเออเป็นสัตว์เลี้ยงดีไหมเขาก็อุ๊ย
อืม
ถ้าคนแนะนำมาก็เชื่อเพราะว่าอยากให้แบบว่าเธอขาประทับใจเขาก็โอเคไปซื้อเป็นลูกแมวเปอร์เซียตัวหนึ่ง
อืม อืมน่ารัก
ซื้อน่ารักเนาะขนฟูคิดภาพ
อ่ะ น่ารักสมกับความน่าทะนุถนอมของเมีย
ใช่ก็แบบว่าเหมือนเอ๊ะหรือว่าเขาซื้อมาเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นแมวน้อยนะ <laughs> เออแล้วเขาก็ซื้อมาให้สาวปรากฏว่าเออสาวชอบจริงๆเพราะว่าแบบมันน่ารักอะเนาะแต่ความตลกอะก็มีหลังจากนั้นก็คืออ่านแล้วอุ๊ยเอ็นดูเนาะคือนางอะแพ้ขนแมว
เออ อืม
คือแบบว่า
ก็คือเว่ยเซ่าแพ้ขนแมว
ใช่ค่ะคือพระเอกอะแพ้ขนแมวก็เป็นแม่ทัพใหญ่แค่ไหนก็คือแค่ขนแมวอะก็รู้สึกแบบคงไม่สบายตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่วายพี่หลินด้วยความที่คิดถึงคืนนั้นตลอดเวลามั้งคือต่อให้แพ้ขนแมวรู้สึกไม่สบายตัวแค่ไหนในห้องก็ไม่วายขอสวีทกับนางเอกอีก
อืม อือหือ จะเอาให้ได้เหมือนกัน
จะเอาให้ได้
คือถ้าบอกว่าตำนานแม่ผัวแบบว่าจะเอาให้ได้อะจะเอาให้ได้คือ จะเอาหลานสาวอะมาเป็นจะหาเมียชายารองให้ลูกชายให้ได้อะพระเอกก็จะเอาให้ได้เหมือนจะเอา
ใช่
เนี่ยหมกมุ่นกับนางเอกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
สุดๆไม่ว่าแบบว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นไม่สนภาพลบมาเสร็จหรือว่าจัดการอะไรปัญหาบ้านเมืองเสร็จกลับมาถึงห้องต้องเธอ <laughs> สะกิด
ไม่สนสถานการณ์แล้ว อืม อืม
สะกิดนิดนึง
นี่คือ ชีวิตมีแค่เรื่องลบกับเรื่องรักเท่านั้นสำหรับท่านโห
ใช่ มีแค่นั้นเลย แล้วแบบว่าเหมือนต่อให้เขาจะเริ่มรู้สึกแบบว่าเอ้ยติดใจหรือว่าเริ่มแพ้ทางอะแต่เขาก็ไม่อยากยอมรับหัวใจตัวเองพี่หลิน
ติดใจ อืม
ก็หูยดูแบบเรื่องที่เกิดขึ้นอะเนาะ
แค้นกันมานาน
แค้นแล้วแบบเป็นความแบบแค้นสองตระกูลเลยก็เหมือนไม่อยากมองหน้าเขาด้วยซ้ำตอนแรกอะจริงๆก็เกลียดแหละตอนแรกใช้คำว่าเกลียดได้แต่ว่าตอนหลังก็แบบอ่ะจิตใจ
อืม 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 อือหือ
เรามันก็แบบว่าเริ่มโดนหลอมมันเนาะติดใจแต่ก็ด้วยความมีเชิงอะก็ไม่อยาก
มันติดใจเขาไปแล้วอะ ตบตีคือตอนนี้สมองมีซ้ายขวาอยู่ตบตีกันอยู่
ใช่ข้างหนึ่งก็แบบเอ๊ะฉันก็แบบว่าดูชอบเธอนะแต่อีกครึ่งหนึ่งก็แต่เราก็เกลียดตระกูลเธอเธอเป็นคนของสายเลือดตระกูลนั้นเขาก็เหมือนตบตีกันแต่ว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เขาแบบว่าเหมือนคนอ่านอะด้วยรู้ว่าเอ้ยอันเนี้ยคือเขาแบบเปิดใจ100%ให้ยอมรับแล้วอะก็คือตอนที่นางเอกจับได้ว่าเขาว่าทำผิด
อือหือ <chuckles> อือหือ อือหือ อืม อืม
อะเป็นถึงแม่ทัพใหญ่คิดว่าตอนไปสารภาพก็เอ้ยตอนเมียจับได้อะเขาจะทำยังไงเขาก็หงอเลย
อืม อื
ก็คือจากตอนแรกอยู่กับคนอื่นนะเนาะหน้าเกรงขามแต่พออยู่กับเมียปุ๊บเงี้ยว
ม <chuckles>
<laughs> ก็คือ
ไม่มีมาแบบว่าโดนจับได้แล้วแบบบ่ายเบี่ยงอะไรไว้เชิงอะไรทางนั้นก็คือหงอไปเลีย
ไม่มี ไม่ม ใช่หงอไปเลยแล้วก็โดนเมียตบหน้าไปอีกทีนึง
เอ้าท่านแม่ทัพ
ใช่ท่านไม่ทับ
<chuckles> โดนแล้ว
คุมคนแบบเป็นเท่าไหร่แต่ว่าเมียคนนึงก็คือทำไมเธอทำแบบนั้นก็คือยอมให้เมียตบหน้าไปเลยจ้า
อืม อืม อื ม
แล้วหลังจากนั้นเหมือนเมียก็เหมือนจะแบบเหมือนเดินทางกลับไปก่อนไปอีกที่นึงเขาก็เอาละพอหนุ่มข้างรักพอเมียเริ่มจะจากไปไม่ได้อยู่ด้วยกันร้อนรุ่มก็แบบว่าเฮ้ยทำยังไงดีนอนไม่หลับก็เลยตัดสินใจ
อืม อืม กลัวกลัวเมียทิ้ง
ใช่กลัวเมียทิ้งตัดสินใจเลยว่าโอเคฉันจะไปหาเธอ
อืม
ก็คือขี่ม้าไปเลยจ้าแล้วฝนก็ตกเหมือนถ้าแบบเป็นซีนในซีรีส์อะพี่หลินก็คือเท่มาก
<chuckles> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แบบว่าเหมือนนักอ่านพูดถึงเยอะมากเลยนะก็คือตำนานขี่ม้าไปหาเมียตอนคืน
ใช่ค่ะ ใช่ กลางสายฝน
อืมตอนคืนด้วยกลางสายฝนด้วยแบบว่า
ใช่ ใช่โหซีนใหญ่
feel แบบฉันจะไม่รอฝนหยุดฉันจะไม่อะไรทั้งนั้นฉันจะต้อง
<laughs> ไม่ได้แล้ว
ควบขี่ม้าไปตอนนี้เท่านั้น
อยากเห็นหน้าเธอไม่ว่าจะแบบวิธีนั้นจะลำบากแค่ไหนฉันจะยอมแค่แบบว่าขอไปง้อเมียก่อน
อืม อืม อืม
เออแบบต้องง้อเขาอะกลัวเขาทิ้งแล้วจริงๆอะเขาก็สารภาพแบบกับนางเอกอะตรงๆด้วยนะว่าเนี่ยตอนที่เธอไปอะฉันแบบคิดว่าเธออะจะทิ้งฉันไปแล้วจริงๆฉันกลัวแบบกลัวเธอทิ้งมากๆก็ยอมรับใจตัวเองไปเลยใช่
อืม <chuckles> ลุงนี้เมียเดินทางตั้งนานแล้ว
ใช่แต่ได้
<chuckles> ยอมรับเลย ยอมรับเร็วเชียว
ยอมรับเร็วมากแล้วก็แบบเหมือนหลังจากนั้นอ่ะก็พอปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างอะเนาะเขาก็แบบว่ามีเหตุการณ์หลายๆอย่างเลยที่เป็นคนหึงโหดด้วยพี่หลิน
ค่ะ อืม
เออหึงก็โหดรักก็แบบ โหใช่ไปสุดทุกทาง
เอาสุดอะทุกทาง
คนก็เลยเหมือนอาจจะเรียกว่าแบบเนี่ยแหละหลัวแห่งชาติของวงการนี้
อืม
ไปสุดทั้งเรื่องลบแล้วก็เรื่องรัก
อืม
แล้วก็ใช
มันมีประโยค่เด็ดด้วยที่นักอ่านอะพูดตลอดเลยว่า รู้จักเว่ยเซ่าอ่ะจากประโยคนี้เพราะว่าแบบว่าเป็นประโยคที่ทุกคนต้องเคยได้ยินอ่ะถ้าพูดถึงเว่ยเซ่าก็คือคำว่าข้ากลัวภรรยาเช่นนี้พอได้หรือไม่เล่าใช่ไหม่ที่มาที่ไปก็คือว่ามันเกิดจากการที่
ใช่พี่หลิน ใช เขาคุยกับคนคนหนึ่งอยู
อืม่
แล้วก็เหมือนแบบมีเหตุการณ์ที่อาจจะแบบว่าเอออยากยกสาวงามให้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบเอ้ย
อืม
ตอบไปตรงๆเลยไม่ได้พูดกับภรรยาด้วยนะพูดกับคนอื่นเลยประกาศไปเลยจ้าว่าเนี่ยฉันกลัว
อืม อืมกลัวเมียครับอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่กลัวไหมครับอย่ามาให้เราทำเลยครับ
<laughs> กลัวเมียครับอย่ามายุ่งเราจะไม่ทำอะไรให้เมียเสียใจ
<laughs> ใช่
คนรักเมียของจริงก็แบบว่าปฏิเสธไปเลยแล้วก็ประกาศไปเลยทุกคนรู้โดยทั่วกันแล้วมันก็เลยส่งให้แบบตำนานความกลัวเมียของเขาอะถูกเล่าลือแบบในใต้หล้า
กลัวกลัว ใช่ประกาศไปเลย
โด่งดังมากจนกระทั่งวันหนึ่งเขา เติบโตขึ้นไปกลายเป็นฮ่องเต้ไปเป็นฮองเฮากันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
คนแบบทั่วไปก็ยังคงลือกันอยู่ซึ่งในหนังสือเขาก็บอกเลยนะว่าคนเนี่ยลือกันว่า ถ้าเขาลือเรื่องที่เว่ยเซ่ากลัวเมียเป็นเรื่องจริงเช่นนั้นแล้วอ่ะปฐมบทแห่งการเป็นฮ่องเต้ที่เป็นบุรุษอันดับหนึ่งในใต้หล้าก็คงไม่ใช่แค่นั้นแต่ทว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันยังเป็นเหมือน เรียกว่าอะไรคนที่กลัวเมียอันดับหนึ่งในใต้หล้าด้วยเหมือนกัน
ใช่
อืม
ก็คือนิยามไกลอ่านแล้วรู้สึกว่าประโยคเนี้ยนิยามความเป็นแบบว่าเว่ยเซ่าได้ดีมากเพราะว่าทั้งเก่งเรื่องรบแบบการปกครองแผ่นดินแล้วก็เก่งเรื่องรักด้วยก็คือเกรงใจภรรยาเขาว่าดี
เว่ยเซ่า อืม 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 อืมก็คือเรื่องนี้เรียกว่าแบบว่าเรื่องรบเนี่ยเข้มข้นแน่นอนเพราะว่าพระเอกเป็นแม่ทัพ
ใช่ค่ะ
แต่เรื่องรักนี่คือพ่อแม่ทัพก็ไม่ทิ้งเลย
ช่ำ
ฉ่ำจริงมี4เล่มจบแล้วก็
ฉ่ำทุกเล่ม
ฉ่ำทุกเล่ม NC ก็ฉ่ำความรักก็ฉ่ำการรบก็ฉ่ำก็ไม่แปลกที่เรื่องนี้จะแบบว่าขึ้นมาถึงแบบนิยายที่ขายดีตลอดกาลแล้วก็กลายเป็นความฮอตแบบระดับตำนานของท่านโหเว่ยเซ่า
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ ขึ้นหิ้ง
คือต่อให้แบบว่าจะโหดเหี้ยมจะดุดันขนาดไหนอะแต่นักอ่านก็ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากมีเว่ยเซ่าเป็นของตัวเองใน part ของความรัก
ใช่ค่ะ
คือจะมีแม่ทัพสักกี่คนแบบยืนขึ้นมาแล้วประกาศไปเลยว่าแบบกลัวเมียครับ
ตะโกนอะ
เออ
<laughs> ตะโกนออกมา
<laughs> กลัวเมียครับอย่าครับ
แล้วก็รัก
อย่ามาทำอะไรให้เมียผมเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่รักมากห่วงมาก
จริง
หึงมากด้วย <laughs> ครบ
คือ ให้ไปเลยแบบ1,000 เต็ม 10 สำหรับ่
ใช
เว่ยเซ่าจากปรปักษ์จำนนคนนี้นะคะที่ขึ้นแท่นหลัวแห่งชาติแห่งวงการแม่ทัพอ่ะวันนี้ก็พอสมควรแล้วคิดว่าแบบ เพื่อนๆนักอ่านน่าจะได้รู้จักท่านโหเว่ยเซ่ากันในระดับหนึ่งแล้วก็แนะนำว่าใครที่เป็นสายอ่านนิยายแปลจีนนะคะก็ไม่อยากให้พลาดเลยกับเรื่องปรปักษ์จำนนเพราะว่าเขาแบบดีจริงๆแล้วก็เดี๋ยวสำหรับ
ใช่
EP หน้า Character Story ของเราจะหยิบยกเอาตัวละครไหนนะคะมาพูดคุยกันอยากฝากให้รอติดตามกันด้วยนะคะฝากรายการนี้ไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนักอ่านอยากให้หลินกับกายเนี่ยหยิบตัวละครไหน มาเมาส์มาพูดคุยมาบอกเล่าให้ฟังก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ
Character Story.